ทีนี้นะฮะ ในส่วนของการโชว์ตัวการขึ้นมาดีเบตการขึ้นมาพูดจาของ คุณณัฐพลรัฐมนตรีศึกษาธิการเนี่ยโอเคชื่นชมฮะแต่อยากฝากบอกเช่นเดียวกันที่ผ่านมาคืออยากฝากบอกหัวหน้าของคุณณัฐพลก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยให้ออกมาเผชิญความจริงแบบคุณบ้าง ออกมาพูด ออกมาตอบคำถามนักเรียนบ้าง วันนี้นักเรียนนิสิตนักศึกษาออกมาประท้วงเนี่ยกี่เดือนเข้าไปแล้ว แล้ววันที่สิบเก้ากันยาเนี่ยจะเป็นการประท้วงใหญ่เป็นการจัดกิจกรรมใหญ่ จัดกิจกรรมไล่รัฐบาลชุดนี้ไล่นายกรัฐมนตรีทำไมคุณไม่ขึ้นเวทีเหมือนกับคุณณัฐพลลูกน้องคุณน่ะ มันบ่งบอกได้หลายอย่างนะฮะว่าลูกน้องใจถึงกว่าเจ้านาย วันนี้เจ้านายป๊อต วันนี้ผู้นำรัฐบาลเนี่ยป๊อตไม่กล้าสู้หน้าไม่กล้ายอมรับความเป็นจริงคุณดูลูกน้องคุณสิรัฐมนตรีศึกษาธิการเขายังกล้าสู้หน้า กล้ามาตั้งโต๊ะตั้งเวทีดีเบตต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศเอาให้รู้ดำรู้แดงกันไปข้างหนึ่งเลยพลเอกประยุทธ์เป็นทหารชาติทหารหารเนี่ยแท้ๆทำไมลูกน้องคุณดูสิเขายังกล้าทำแล้วคุณวันนี้คุณอยู่ที่ไหนพลเอกประยุทธ์อยู่ที่ไหนคุณไม่อายลูกน้องคุณเหรอรัฐมนตรีศึกษาธิการดูสิเขาก็ชน ทั้งที่เขาแถแถจนหลังแสบเขาก็แถแถสุดท้ายจนต้องเดินลงจากเวทีสิ้นสุดการปราศัยก็นี่แหละฮะ อย่างน้อยก็วัดกันไปเลยว่าใครเสียใครได้เปรียบใครเสียเปรียบถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะฝากพลเอกประยุทธ์ลูกพี่คุณณัฐพลน่ะนะออกมาได้แล้วอย่างวันที่สิบเก้าเนี่ยผมแนะนำเลยมีการชุมนุมใหญ่ของประชาชนนะ ปลดแอกแนะนำให้พลเอกประยุทธ์มาในงานชุมนุมเลยฮะ มาในงานชุมนุมวันที่สิบเก้าเลยกันยายนนี้แล้วมาตอบคำถามของประชาชนทั้งประเทศสิว่าวันนี้คุณอยู่เป็นรัฐบาลถึงเจ็ดปีเนี่ยทำไมประเทศเนี่ยมันยังย่ำแย่ขนาดนี้เศรษฐกิจมันถึงย่ำแย่ขนาดนี้ ทำไมการคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนเห็นต่างมันถึงได้เยอะมากมายก่ายกองขนาดนี้พลเอกประยุทธ์ออกมาได้ไหมฮะวันที่สิบเก้ากันยายน อันนี้เป็นคำท้าของประชาชนทั้งประเทศเลยคุณทำได้แบบคุณณัฐพลไหม ฮะหรือว่าลูกวันนี้ลูกน้องเก่งกว่าเจ้านายเอาคุณยอมรับมาสิวันที่สิบเก้าถ้าคุณเก่งจริงเจ๋งเป้งจริงแน่จริงคุณทำแบบคุณณัฐพลเลยออกมากลางเวทีประชาชนปลดแอกที่นะมธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ออกมาเลยครับรู้ดำรู้แดงต่อหน้าสื่อ หรือวันนี้คุณไม่กล้า หรือวันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่กล้า พลเอกประยุทธ์แม้กระทั่ง การเผชิญหน้ากับเด็กเนี่ยยังไม่กล้าให้มันรู้ดำรู้แดงไปทั่วโลกเลยว่าผู้นำไทยกลัวเด็ก กลัวนักศึกษา กลัวประชาชนเห็นต่างกลัวเขาไม่เห็นด้วยไอ้เขารักไม่รักอ่ะเขาไม่รักอยู่แล้วแต่วันนี้ออกมาในฐานะชายชาติทหารหาญได้ไหมออกมาตอบคำถามประชาชนทั้งประเทศได้ไหมมันมันคืออะไรรู้ไหมฮะพี่น้องมันคือเป็นการปลดล็อกความขัดแย้งทุกๆมิติเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะผู้นำระดับประเทศออกมาเคลียร์ในทุกๆอย่าง ในวันที่สิบเก้ากันยาคุณก็รู้นี่ว่าประชาชนต้องออกมานับเดือนหมื่นก็เป็นเวทีเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้พลเอกประยุทธ์ออกมาแก้ต่างอะไรที่ใช่ ก็บอกว่าใช่อะไรที่ผิดเขาเข้าใจผิดคุณก็มาชี้แจงอะไรที่ประชาชนเขาต้องการเขามีเหตุผลบนพื้นฐานผลประโยชน์ของประเทศชาติคุณก็ต้องยอมรับความความคิดเห็น วันนี้คุณต้องอย่างนี้ออกมาเลยต่อหน้าคุณรู้ใช่ไหมว่าวันที่สิบเก้าเขาออกมาเป็นหลายหมื่นคนคุณก็เอาเลยสิครับ ช้าอยู่ทำไมพลเอกประยุทธ์ขอท้าเลย และผมอยากให้ประชาชนปลดแอกนิสิตนักศึกษาท้าเลยครับ เปิดเลยตั้งเป็นแฮชแท็กเลยท้าพลเอกประยุทธ์มาดีเบตวันที่สิบเก้าต้องออกมาให้ได้ต้องอย่างนี้ครับ ต้องไฟบังคับเลยต้องพูดเลยเชื่อผม เพราะวันนี้เนี่ยฮะถ้าเราไม่ท้าอย่างนี้ นะ มันไม่ได้แล้ว เพราะอย่างน้อยเราส่งสัญญาณนะกลุ่มผู้ประท้วงทั้งประเทศส่งสัญญาณว่า เวทีวันที่สิบเก้าจะต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียวเท่านั้น ให้มาชี้แจงแถลงไขในข้อเรียกร้องของนิสิตนักศึกษาประชาชนปลดแอกโดยด่วน วันที่สิบเก้าให้ประชาชนทั้งประเทศให้ประชาชนทั้งโลกเขาได้รู้เลย ว่าใครชังชาติไม่ชังชาติใครทำเพื่อชาติใครกลั่นแกล้งใครทำให้แตกแยก ฮะวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ต้องมาวันที่สิบเก้าเท่านั้น ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่มา ขึ้นดีเบตวันที่สิบเก้าบนเวทีที่มอธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งต้องยุบสภาเท่านั้นชัดเจนไหมครับ ชัดเจนไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่สิบเก้าผมขอเรียกร้องแกนนำทุกคนนะ ออกสารนี้ไปถึงพลเอกประยุทธ์เลยขอท้าดีเบตวันที่สิบเก้าท้าผู้นำประเทศมาดีเบตกับเด็กนักเรียนนักศึกษาประชาชนปลดแอก ในฐานะที่คุณนั่งกินภาษีประชาชนคุณต้องออกมาตามคำท้าคุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณจะปัดป้องไม่ได้นะเพราะได้มีการแจ้งล่วงหน้าเพราะฉะนั้นคุณต้องทำเหมือน คุณณัฐพลสุวรรณประทีปรัฐมนตรีศึกษาธิการออกมาดีเบตแบบนั้นเลยให้ชาวโลกทั้งชาวโลกเขาได้รู้ว่ารู้ดำรู้แดงกันไปเลยสักข้างหนึ่งว่าตกลงเนี่ยนะที่ดูแลประเทศเนี่ยมันคือเผด็จการมันคือทหารหรืออำนาจประชาธิปไตยที่แท้จริง หรือถ้าคุณไม่ออกคุณกลัวนะคุณก็บอกประกาศสื่อมวลชนไปเลยว่าคุณกลัว คุณกลัวจะตอบคำถามเด็กนักศึกษาไม่ได้ ในวันที่สิบเก้าเนี้ยคุณเลยไม่กล้าออกไปชัดเจนไหม นะฮะเพราะฉะนั้นขอย้ำอีกทีฝากเพนกวินนะนะพี่สิรวิทย์ฝากเพนกวิน นะฝากน้องรุ้งฝากแกนนำทุกคน นะออกสารโดยตรงเลยพี่แนะนำเลยออกสารไปถึงพลเอกประยุทธ์ขอท้ามาขึ้นเวทีวันที่สิบเก้ามาดีเบตและตอบทุกคำถาม ที่ประชาชนเขาอยากจะรู้ตอบทุกปัญหา ทุกอย่างที่ประชาชนต้องการให้แก้ไขถือว่าเป็นการปลดล็อกความขัดแย้งของประเทศที่มีต่อเนื่องกันมาหลายปีเลยทีเดียว วันที่สิบเก้าจะเป็นวันดีเดย์ เป็นวันดีเดย์ไม่ใช่ดีเดย์เป็นวันดีเดย์เป็นวันดีเบตระหว่างผู้นำของประเทศไทยนะแล้วก็กลุ่มเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเรียกร้องประชาธิปไตยให้ เหตุการณ์วันที่สิบเก้าเนี่ยออกสู่สายตาประชาชนทั้งโลก ชัดเจนไหมฮะมันถึงจะปลดล็อกประเทศไทยได้วันที่สิบเก้าถ้าพลเอกประยุทธ์ตอบคำถามประชาชนปลดแอกไม่ได้ตอบคำถามประชาชนไม่ได้คุณก็ต้องออกจากตำแหน่งยุบสภาซะ วันนี้ถ้าเด็กบอกว่าวันที่สิบเก้าเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมายนั้นกฎหมายนี้พลเอกประยุทธ์รับปากได้ไหมทำได้ไหมทำได้ก็บอกทำได้ทำไม่ได้ก็บอกว่าทำไม่ได้เพราะอะไร นะจะได้รู้ดำรู้แดงกันวันที่สิบเก้าเลยพี่น้องในห้องนี้เนี่ยเจ็ดแปดร้อยคนคิดว่าควรเป็นอย่างนี้ไหมฮะควรเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ออกมาไหม ถ้าควรที่จะเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นดีเบตในวันที่สิบเก้านะฮะแชร์ยาวๆแชร์ตรงนี้ยาวๆเลยออกสารไปเลยถึงนะฮะผู้นำรัฐบาลถึงหัวหน้าชุดทีมเศรษฐกิจถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันที่สิบเก้าคุณต้องมาอยู่บนเวทีเท่านั้น ชัดเจนไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยข้อนี้ข้อเรียกร้องนี้ผมอยากส่งสารไปถึงนายกรัฐมนตรีคุณต้องรับคำท้าในฐานะเป็นผู้นำประเทศถ้าคุณไม่รับคำท้าคุณเสียหมาอย่างเดียวในฐานะผู้นำประเทศเพราะ จุดเรียกร้องเสียงเรียกร้องของประชาชนในวันที่สิบเก้าจะดังที่สุดเท่าที่ เคยเกิดขึ้นมาในการเรียกร้องประชาธิปไตยการเรียกร้องความต้องการของประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมชัดเจนไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาขยี้เนี่ยรัฐมนตรีศึกษาธิการที่ผ่านมานะฮะแล้วก็เรียกร้องนะ ไหนๆแล้วเนี่ยนะรัฐมนตรีศึกษาธิการทำเป็นตัวอย่างแล้วว่าคุณเนี่ยต้องขึ้นมาดีเบตอย่างนั้นอย่างนี้ ในข้อเรียกร้องของประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเป็นอนาคตของประเทศเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีในฐานะนะนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคุณประยุทธ์เนี่ยนะ คุณต้องออกมารับคำท้าของประชาชนทั้งประเทศด้วยเช่นกันชัดเจนไหมฮะ เพราะวันนี้เนี่ยนะมันไม่ไหวแล้วถ้าคุณไม่ออกมาปลดล็อกเนี่ย คุณต้องอย่าลืมความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างประเทศก็ร้าวฉานกันเหลือเกินเขาไม่กล้ามาลงทุนในประเทศไทย เงินลงทุนนะสภาพเศรษฐกิจนะมันอาจจะดีขึ้นทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นการลงทุนการทำมาค้าขายมันอาจจะดีขึ้นทุกอย่างหลังจากที่คุณออกมาปลดล็อกออกมาตั้งเวทีดีเบตกับประชาชนในวันที่สิบเก้ากันยายนนี้ ชัดเจนไหมฮะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะความชัดเจนมันจะบังเกิดขึ้นในวันที่สิบเก้ากันยาถ้านายกมาอยู่บนเวทีและตอบข้อกังขาทุกอย่างที่ประชาชนอยากรู้วันนี้ขังคุกเขาทำไมคนที่ออกมาเรียกร้องแสดงสิทธิเสรีภาพเรียกร้องประชาธิปไตยเพื่อผมถามจริงหนักๆว่าเพื่อเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องออกมาตอบคำถามประชาชนทั้งประเทศให้ได้ ว่าวันนี้ พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเจ็ดปีมีอะไรดีขึ้นบ้างไหมคุณต้องออกมาตอบให้ได้ แล้ววันนี้พลเอกประยุทธ์ก็ต้องออกมาตอบคำถามว่า คุณเนี่ยนะทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอะไรบ้าง แล้ววันนี้พลเอกประยุทธ์ก็ต้องออกมาพูดว่า ไอ้ค่าโง่นะเหมืองทองอัคราเจ็ดแปดหมื่นล้านหรือเกือบแสนล้านทำไมต้องเอาเงินภาษีประชาชนไปจ่ายคุณต้องตอบทุกๆคำถามในส่วนของประชาชนที่เขาอยากรู้ให้หมด วันนี้มันจะมันจะถือว่าเป็นการผ่าทางตันของประเทศได้เป็นการปลดล็อกประเทศได้พลเอกประยุทธ์แค่คนเดียวเท่านั้นสามารถปลดล็อกได้เลยคุณตอบให้ได้ทุกคำถามคำถามไหนตอบไม่ได้ไม่สง่างามนะไม่มีเหตุผลคุณก็ลาออกไปซะก็คือจบ นะฮะวันนี้เนี่ยในฐานะเป็นผู้นำประเทศคุณต้องยอมรับความเป็นจริงต้องสู้หน้ากับประชาชนทั้งประเทศหลบไม่ได้แล้ววันนี้ไม่มีกระโปรงอ่าไม่มีผ้าถุงผืนไหนให้ท่านหลบข้างหลังแล้ววันนี้ต้องออกมาแล้วนะฮะพี่น้อง <laughs> โอ้วันนี้ใส่หนักวันนี้ใส่หนักจริงๆนะแค่ขยี้แค่รัฐมนตรีศึกษาธิการเนี่ยก็ลอกเลยนะคอแห้งเลยนะครับ อ่าวันนี้นะครับเข้ามานะ เอาเนี่ยเล่นๆนะสิบยี่สิบนาทีทักทายแฟนเพจสุดท้ายนะช่วยกันแชร์ด้วยนะเนี่ยเจ็ดแปดร้อยคนในห้องเนี่ยนะแชร์กันเลยนะแชร์กันคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งคอมเมนต์ มันต้องท้าครับคุณ ทาทาโซ่เนี่ยมันต้องท้าครับต้องท้าพลเอกประยุทธ์ครับแล้วผมเชื่อแน่ว่าเพนกวินต้องท้าแน่นอน เพนกวินเอาจริง งานนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาเลยนะฮะถ้าคุณเป็นผู้นำประเทศอย่าหลบหลังกระโปรงอย่าหลบหลังผ้าถุงไม่เอานะครับนะฮะนะคุณกิติชัยบอกจัดจัดไปมันต้องจัดอย่างนี้ครับในฐานะคุณเป็นผู้นำประเทศคุณจะมาหลบอะไรขนาดลูกน้องคุณรัฐมนตรีศึกษาธิการยังออกมาสู้ความจริงขนาดนี้ แล้ววันที่สิบเก้าถือว่าถือว่าเป็นอะไรที่ปลดล็อกประเทศได้เลยนะเพราะระดับผู้นำประเทศออกมาตอบข้อเรียกร้องออกมาตอบคำถามของประชาชนที่เขาประท้วงกันเป็นแรมเดือนมันถือว่าเป็นการปลดล็อกให้ความเชื่อมั่นนักลงทุนนะหลังวันที่สิบเก้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยอาจจะ จี ดี พี พุ่งขึ้นก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกไหมครับเพราะความชัดเจนมันบังเกิดขึ้นแล้วคุณน่ะนะเป็นชายชาติทหารหาญน่ะคุณเปิดหน้าเปิดฉากรบกับประชาชนถ้าคุณไม่เห็นเห็นด้วยกับประชาชนถูกไหมคุณก็ออกมาสู้แค่นั้นก็คือจบ นะไม่ใช่หลบอยู่หลังกระโปรงอยู่ <laughs> หลบอยู่หลังผ้าถุงจะบ้าเหรอ วันนี้มันต้องอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านะ กลุ่มประชาชนปลดแอกออกสารเชิญไปขนาดนี้อย่างเป็นทางการผมขอแนะนำนะน้องๆนิสิตนักศึกษาหรือประชาชนปลดแอกคุณออกหนังสือเปิดผนึกอย่างเป็นทางการเอาให้รัฐบาลเอาให้นายกรัฐมนตรีหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณต้องออกเป็นหนังสือเปิดผนึกถึงเลยในวันที่สิบเก้าเนี่ยแล้วคุณเชื่อไหมระดับนายกรัฐมนตรีไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะหลบคำเชิญของประชาชนทั้งประเทศคุณเชื่อไหม และถ้าเขาหลบนั่นคือความไม่ชอบธรรมเขาต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ต้องยุบสภา แต่ถ้าเขาออกก็ถือว่าเป็นชายชาติทหารหาญก็ออกมาปลดล็อก ไขก๊อกนะประเทศในวันที่สิบเก้าเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ตรงนี้นะขอให้ทุกคนถ่ายทอดคลิปนี้จากน้ำเสียงผมศิรวิทย์นะฮะคนละหนึ่งแชร์เอาให้ถึงเลยนะฮะเอาให้ถึงเลยเอาให้ถึงเพนกวินเอาให้ถึงแกนนำเนี่ยประชาชนปลดแอกบอกให้เปิดหนังสือนะเปิดผนึกไปถึงนายกรัฐมนตรีเชิญมาเลยวันที่สิบเก้า ให้มันรู้ดำรู้แดงใครแน่กว่าใครใครคือคนชังชาติไม่ชังชาติใครทำเพื่อชาติจริงใครหลอกนะโกงกินประเทศชาติจะได้รู้กันวันที่สิบเก้าไงใครสงสัยใครไม่ชัดเจนยังงมงายยังมีตรรกะผิดๆก็จะได้รู้กันวันที่สิบเก้าแล้วครับจะได้เฉลยกันว่าไอ้ไอ้พวกอำมาตย์ไอ้พวกที่เอาชื่อเสียงกษัตริย์มาหากินเนี่ยคือใครล่อก็เป็นรายตัวรายหัวมันไปเลยนะฮะเอาให้รู้เรื่องมันไปเลย <laughs> มันต้องกล้าครับถ้าออกหนังสือเปิดผนึกขนาดนี้โดยตรงนั่นคือถ้าคุณปฏิเสธประชาชนทั้งประเทศนั่นคือคุณไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับการเป็นผู้นำนะผมจะบอกให้ นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ ถึงเขาไม่ออกเขามั่นใจว่าเขาไม่ออกเขาก็เสียหมาแล้วครับถ้าหนังสือเปิดผนึกไปขนาดนี้เอาจริงๆ คุณไม่มีที่ไหนหรอกจะปฏิเสธ คำเชิญของประชาชนทั้งประเทศซึ่งเขาเป็นเจ้าของประเทศเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญ แค่ประชาชนก็จะเชิญพลเอกประยุทธ์มาแล้วถามคำถามว่าพลเอกประยุทธ์ ฉีกรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนทำไม <laughs> คุณต้องตอบให้ได้นะในคำถามพวกนี้นะคุณต้องตอบให้ได้ในฐานะที่คุณเป็นคนฉีกเองถูกไหมฉีกทำไมแล้วเขียนเองทำไมนะคุณต้องตอบให้ได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะวันนี้แชร์นะต้องเปิดนะเปิดผนึกหนังสือเชิญนายกมาในเวทีวันที่สิบเก้าให้ได้ยังไงต้องมาให้ได้ถ้าไม่มานี่เสียหมาถ้ามาถือว่าเป็นการปลดล็อกประเทศไขก๊อกไอ้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับต้องตามนี้เท่านั้นนะเออนะฮะวันนี้สุดเสียงเลยมานี่กะขยี้ณัฐพลคนเดียวเลยแต่มานะฝากทิ้งท้ายด้วยนายกรัฐมนตรีว่าอย่าให้อายลูกน้องก็แล้วกันก็ออกมาในส่วนตรงนี้แปดร้อยกว่าคนช่วยแชร์ช่วยแชร์กันยาวๆล่ะ นะแชร์กันยาวๆในสารที่ผมส่งไปให้ทุกแกนนำ ของแกนนำทุกๆท่านนะครับ